รถกระบะไฟฟ้า Power EV วิ่งได้ 405 กิโลเมตร 24 นี้เจอตัวเป็นๆแน่นอน สวัสดีครับชาว Easy Car วันนี้จะพาไปชมรถกระบะไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาทำตลาดในบ้านเรา แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็เป็นที่แน่ชัดกันแล้วนะครับ ว่าทาง Great Wall Motor จะเปิดตัวรถหลายๆรุ่น ในวันที่ 24 ในงาน Motor Show ที่จะมาถึงในบ้านเรานี้นะครับ ซึ่งรุ่นที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นก็คือรถกระบะพลังงานไฟฟ้านะครับ ที่จะมาทำตลาดในนาม Great Wall Motor ในชื่อ Power EV ซึ่งรถกระบะของ Power EV นี้นะครับ ก็ได้เพิ่งเปิดตัวไปที่ประเทศจีนนะครับ และก็เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับ และโมเดลนี้โฉมนี้ก็จะทำให้เป็นโฉมที่ทาง Great Wall Motor จะส่งขายและทำตลาดออกไปทั่วโลกนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปดูคันจริงในงาน Motor Show ก็มาดูรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนนะครับ มาดูความน่าสนใจของมิติตัวรถกันบ้างนะครับ ความยาวของตัวรถนี่อยู่ที่ 5,362 มิลลิเมตร กว้างอยู่ที่ 1,883 มิลลิเมตร แล้วก็สูงอยู่ที่ 1,882 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,230 มิลลิเมตรนะครับ มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้านะครับ บวกกับแรงบิดอยู่ที่ 300 นิวตันเมตร และเจ้า Power EV นี้ยังสามารถทำระยะทางได้อยู่ที่ 405 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับผม ส่วนด้านราคานะครับที่เปิดที่ประเทศจีนนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 1,116,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับการออกแบบดีไซน์ภายในที่เรียบหรูดูดีนะครับ ตามสไตล์ของประเทศจีน หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน ภายในเบาะหุ้มหนังดูสวยงามมากๆนะครับ ส่วนเจ้า Power EV นี้นะครับ ก็แน่นอนว่า Great Wall Motor น่าจะมาทำตลาดที่บ้านเราแน่นอน แต่ว่าจะเอามาทำตลาดในช่วงไหน นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่บ้านเราจะได้ใช้รถกระบะที่เป็นพลังงานไฟฟ้าแน่นอน ส่วนใครอยากเห็นตัวจริงนะครับ ก็ในงาน Motor Show วันที่ 24 นี้นะครับ ก็ไปชมกันได้ที่เมืองทองธานีนะครับผม ทาง Great Wall ก็ยกทัพมาเปิดตัวให้ดูให้ชมกันหลายรุ่นเลยนะครับ ที่จะมาทำตลาดในบ้านเรา แอดมินว่าก็ดีนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ตลาดในบ้านเราได้มีตัวเลือกใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ส่วนพี่น้องชาว Easy Car คิดเห็นยังไงครับ กับกระบะรถไฟฟ้าก็รบกวนคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครที่สนใจชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะครับผม ส่วนคลิปหน้าชาว Easy Car จะพาทุกท่านไปดูรถรุ่นไหนของค่ายอะไรนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ